วันนี้จะสอนเรื่องการทำ Affiliate
Affiliate มันแปลว่าอะไรพี่หลาม
Affiliate ก็เหมือนกับแบบว่า ผมไม่เข้าใจคำแปลตรงๆนะ ผมยังไม่เคยค้นหา แต่ว่าผมเข้าใจว่ามันคือมันคือการทำช่องทางหนึ่งที่ direct มาหาเราอะ
อืมเข้าใจ
นะคือถ้าเทียบถ้าเทียบกับการสั่งซื้อก็คือสั่งซื้อ direct ตรง หรือว่าการส่งเสริมการขายตรงกับคนนี้นะฮะ
เดี๋ยวผมพิมพ์หาให้
อ่า
Affiliate แปลว่าพันธมิตรพี่
พันธมิตรอ๋อคือเราไปร่วมงานกับคนอื่นอ่า
ใช่แสดงว่าจริงๆแล้วผมมองว่า
ครับ
Affiliate เนี่ยมันเป็นเทรนด์พี่หลาม
มันเป็นเทรนด์
อย่างนี้ก่อนที่เอาจริงๆเราเราคุยกันเรื่องนี้ก่อนนะครับจริงๆ
ครับ
Affiliate เนี่ยมันมีมานานมากๆแล้ว
ใช่
ในอเมริกาในยุโรป
ครับ
คืออย่างเว็บไซต์อย่าง Amazon
ครับ
อย่างฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นที่เขาซื้อขายออนไลน์กันมาก่อนหน้าเราอ่ะ
ฮะ ครับ
มันมีการที่คนทั่วไปเนี่ยหยิบสินค้ามาเขียนรีวิว
ใช่
มาพิมพ์เว็บไซต์
ครับ
แล้วให้คนมาซื้อสินค้าโดยที่ไม่ต้องส่ง
ใช่
สิ่งนี้เราเรียก Affiliate
ครับ
ทีนี้เทรนด์เรื่องนี้มาบูมหลังโควิด
ครับ
มากๆ
ฮะ
เพราะว่ามี TikTok เข้ามาคนก็เริ่มเห็นว่าเอ้าฉันเป็นคนขายของออนไลน์ได้
ใช่ อ่า
โดยที่ฉันไม่ต้องไปกดตะกร้าไม่ต้องไปสต็อกเองไม่ต้องไปลงทุน
ใช่ ใช่
ก็เลยเกิดเทรนด์นี้ขึ้น
คือการทำ Affiliate มันเพิ่งเกิดในทุกวันนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าสมัยก่อน
อือฮึ
พี่มดจะช่วยผมขายของอ่ะ ผมไม่สามารถรู้ได้เลยว่าลูกค้าที่เดินมาซื้อของอ่ะ
ซื้อกับใคร
มาจากใคร
โอ้จริง
ใช่ไหมอย่างสมัยก่อนผมทำรีวิว
จริง
ลูกค้าบอกว่าอยากซื้อสินค้าคลิกที่ลิงก์นี้เลยนะครับเขาให้ลิงก์มาเนี่ยเป็นลิงก์กลาง
เออแล้วจะไปรู้ได้ไงมาจาก
แล้วเขาก็จ้างทุกคนรีวิวหมด
ดูคลิปพี่หลามล่ะ ก็ลิงก์เดียวกันน่ะ
อ่ามันก็ลิงก์เดียวกันมันก็นับไม่ได้ว่าเขาก็เกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจ้างพี่หลามเนี่ยคุ้มค่าแค่ไหน
อืมอืมอืม
มีลูกค้ามาจากพี่หลามกี่คน
เข้าใจครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
จนกระทั่งเทคโนโลยีเนี่ยโลกออนไลน์เนี่ยนะมันมันเกิดขึ้นมาก็ dropship ก็เป็น step หนึ่งของเขาพอหลังจาก
อือฮึ
dropship ปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่างั้นคุณไม่ต้องเปิดร้านละ
อือฮึ
คุณแค่เอาลิงก์เนี่ยไปใส่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กแพลตฟอร์มไหนก็ได้
อ๋อ
นะแต่วิธีการ gen ลิงก์เนี่ยคือคำว่า Affiliate เนี่ยมันเกิดจากการที่เราสามารถสร้างลิงก์ขึ้นมาหนึ่งลิงก์
ครับ
ซึ่งไม่ใช่ลิงก์หน้าขายสินค้านั้นโดยตรง
อือฮึ
แต่เป็นลิงก์ที่มีสคริปต์ซ่อนอยู่ครับ บอกว่าอันเนี้ยคนที่กดเนี่ยมาจากใครครับ
โอ้หลักการนี้เลยผมเข้าใจแล้ว
มันเลยทำให้เจ้าของสินค้าเนี่ยสามารถวัดได้ว่าคนที่มาจากคนที่ช่วยเขาโปรโมทคนนี้มาจากใครแล้วสามารถให้คอมมิชชั่นตอบแทนได้ด้วย
โอ้อย่างนี้ก็ดีดิครับ
อ่านะฮะ
โอ้ดีมากเลยนะเนี่ย
Affiliate เนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งเลยนะ
อืม
นอกเหนือจากการที่คุณจะสร้างรายได้ด้วยรูปแบบต่างๆ แล้วเนี่ยการทำ Affiliate ก็คือเป็นรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่ง
อือฮึอือฮึอือฮึ
โดยที่คุณไม่ต้องเปิดร้านเอง ไม่ต้องเปิดกิจการเอง
อือฮึอือฮึ
คุณก็แค่ใส่ลิงก์เข้าไป แล้วก็เชิญชวนให้คนมาซื้อของ
อือฮึ อื อือฮึ
นะฮะทุกครั้งที่ซื้อของเนี่ยบางบางเจ้าเนี่ยคือแต่ละแพลตฟอร์มก็ไม่เหมือนกันนะฮะ
อือฮึ
แพลตฟอร์มเนี่ยบางแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะมี rate ของคอมมิชชั่นหลาย rate ด้วย
อืมใช่
นะฮะอย่างเช่นว่า
ใช่ใช่ใช่
คลิกจากลิงก์นี้เข้ามาโอเคได้ rate หนึ่งแล้วนะ
ครับ
คือแค่เข้ามาก็ให้ละ
ครับ
ซื้อสินค้าหรือไม่ถ้าซื้อสินค้าได้เพิ่ม
ครับ
ถ้าเป็นสินค้าโดยตรงนั้นก็ได้เยอะหน่อย
อืม
แต่ถ้าเป็นสินค้าที่ไม่ตรงบางคนคือคือเขาละเอียดมากอย่างเช่นว่าคุณลงลิงก์ขายโทรศัพท์มือถือ ลูกค้าคลิกลิงก์เข้าไปปุ๊บไม่ได้สั่งซื้อมือถือ
ครับ อือฮึ
แต่ไปเห็น
ตัวอื่น
สินค้าแนะนำตัวอื่นเฮ้ยไปซื้อตัวอื่นดีกว่าแต่มาจากเราอ่ะเขาก็ให้
ก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าติดคุกกี้อ่าติดคุกกี้คืออย่างนี้
<laughs> โอ้โหพูดติดติดกันแล้วน่ากลัวนะติดคุก
ติดคุกกี้
แต่จริงๆคุกกี้
อ่าเขาเรียกคุกกี้สิ่งนี้ครับมันเขาเรียกว่าเป็นคือเรื่องนี้มันกำลังเพิ่งเกิดขึ้นในแอปพลิเคชันอย่าง TikTok
<laughs> ครับ
คือคุณกดเข้าไปลิงก์เนี้ยแต่คุณเข้าไปมุดดูสินค้าอื่นในร้านปรากฏว่าค่าคอมเนี่ยมัน
ใช่
twist แล้วมันกลับมาที่ตัวเราด้วย
ใช่มันกลับมาให้เรา
คือเรื่อง Affiliate เนี่ยผมอยากบอกเลยผมเนี่ยชำนาญด้านนี้มากคืออย่างนี้เสริมนิดนึงขออนุญาตเสริมพี่หลามนิดนึง
ครับผม ครับ
Affiliate คือบันไดของการเป็นผู้ประกอบการในอนาคตครับ
ใช่แล้วครับ
อย่างนี้สมัยก่อนผมย้อนความนิดเดียวถ้าเราอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเราต้องหาสินค้าก่อน
ครับ
แล้วค่อยมาทำขาย
ถูก
แต่ปัจจุบันเนี้ยเราหาตลาดก่อนเช็คตลาดก่อนว่ายกตัวอย่างนะถ้าวันนี้คุณอยากเปิดโรงงานทำเสื้อยืด
ครับ อ่า
อยากเปิดโอ้โหแบบเนี่ยอยากลงทุนทำเสื้อยืดมากเลยไหนลองไป
ฮะ
Affiliate ก่อนสิ
เออ
ขายได้ไหม
คุณไปหาลูกค้าทำเสื้อยืดมาก่อน
ใช่คือ
แล้วคุณเอาลิงก์ Affiliate ของโรงงานอื่นไปไปให้เขาอุดหนุนก่อน
แปะก่อนแปะก่อนจะได้มั่นใจว่าถ้าวันหนึ่งเป็นสินค้าคุณน่ะถ้าคุณสไตล์อย่างคุณไออย่างผมอย่างเงี้ยสมมติอยู่ดีๆผมมาขายลิปสติกอยากทำลองลองไปขายลิปสติกดูก่อนสิ
อ่า ครับ ครับผม ใช่
ขายได้ไหมถ้าคุณขายได้นะนั่นคือบันไดในการก้าวไปเป็นเจ้าของธุรกิจในอนาคตครับครับ
ฮะ ใช่แล้ว นี่คือข้อดีของโลกดิจิทัลนะครับ
อืม
เราจะใช้ Affiliate ทำเป็นรายได้เสริมได้ดีมากๆนะฮะ
จริง เรื่องจริง
อย่างทุกวันนี้ผมก็เริ่มแล้วผมรีวิวมือถือใช่ไหมฮะปกติลูกค้าให้ลิงก์ซื้อหลักมาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ผมก็จะเสริมลงไปบอกว่าแต่ถ้าคุณไม่มีเวลาเข้าไปใน description ด้านล่างคุณกดหน้าจอตรงมุมนี้ได้เลยแล้วก็ไปได้เลย
ครับ อืม
พอไปได้เลยเขาก็จะให้คอมมิชชั่นเรา
อืมจริง
นะฮะ บางสินค้าเนี่ยโอ้โหเราไม่เคยรู้มาก่อนเราก็ Amazing นะ
ครับยังไงพี่หลาม
ผมรีวิวเครื่องดูดฝุ่นไปรุ่นหนึ่ง
ครับ
ขายได้ประมาณแบบหลายล้านบาทมาก
โอ้
จากลิงก์ผมอะ
นี่โอ้โหนี่ถ้าได้ค่าคอมนี่มหาศาลเลย
ได้ค่าคอมประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้
<laughs>
ค่าคอม แปดเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอครับ
ครับผม
โอ้โห
ตกใจมากครับก็ตกใจตัวเองครับ
นี่ต้องอย่าเรียกอย่าเรียกพี่หลามนะเรียกเสี่ยหลามดีกว่านะฮะอย่าเรียกพี่หลามเลยฮะ เรียกว่าเสี่ยดีกว่าเรียกบอสหลามดีไหมฮะเสี่ยหลาม <laughs> เออ
<laughs> ฮะฮะ โอ้โหใจเย็นครับเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเทคนิคการทำ Affiliate คือมันจะย้อนกลับมาที่คอนเทนต์ของคุณ
ครับ
คอนเทนต์ของคุณใส่ Affiliate ได้มากน้อยแค่ไหน
ถูกครับ
ยิ่งใส่เยอะยิ่งดี
ครับ
ยิ่งมีช่องทางให้ใส่เยอะยิ่งดี
ครับ
แปลว่าอะไรคุณต้องมีคอนเทนต์เยอะๆก่อน
อือฮึ
เห็นไหมทุกอย่างมันจะย้อนกลับมาที่ความขยัน
อือฮึ
ของคุณหมดเลย
ครับ
ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหมครับว่า ทำคลิปเยอะๆดีกว่าทำคลิปคุณภาพคลิปเดียว
อืม
เพราะถ้าคุณทำคลิปสิบคลิป คุณก็ใส่ Affiliate ได้สิบครั้ง
ครับ
ยิ่งคุณมีช่องทางมีเดียอื่นๆคุณมีเพจคุณมี Facebook คุณมี Instagram คุณมี Twitter คุณมี TikTok
อือฮึ
คุณสามารถทำ Affiliate ได้ในทุกช่องทาง
ครับ
ยิ่งมีช่องทางเยอะคุณยิ่งทำได้เยอะแล้วโอกาสคุณก็จะมากขึ้น
ครับ
นะฮะมันก็จะ return กลับมาเป็นรายได้หาคุณได้มากขึ้น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นหลักการคือหาช่องทางในการใส่ลิงก์ให้มากที่สุด
ครับ
สอง ใส่ลิงก์ให้หลากหลายมากที่สุด
อืม
คลิปคลิปเดียวไม่ต้องใส่สินค้าหนึ่งชิ้นก็ได้
ครับ
นะฮะคุณจะใส่สินค้าอื่นเข้าไปด้วยก็ได้แต่ต้องระวังอย่าไป flood อย่าไป flood Affiliate
ฝัดยังไงพี่หลามฝัดคือ
คำว่า flood คือคุณสร้างคลิปอะไรก็ไม่รู้หนึ่งคลิป แล้วคุณก็โยนสินค้าตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเข้าไป
อ๋อ อะไรก็ อย่าเรือรบ อ่ะเข้าใจ
กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันลายตาไปหมดเลยคุณจะซื้ออะไรทุกคนก็ออกหมด
อืมก็หนีหมด
ก็ไม่ได้อะไรถ้าคุณจะหวังแค่
อือฮึ
ศูนย์จุด หนึ่ง หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์สำหรับการแค่เข้าไปถึงแพลตฟอร์ม
อือฮึ
คุณก็จะได้รายได้ไม่เป็นกอบเป็นกำ
ครับ
อย่าโลภ
อือฮึ
นะฮะใส่ให้มีเหตุผลใส่ให้มัน relate
ครับ
ใส่ให้มันตรงกับเรื่องราวแล้วใส่ให้ได้เยอะที่สุด
อืม
ก็จะออกมาเป็นรายได้จาก Affiliate นะครับ
ครับ
สูตรง่ายๆแค่นี้เลย
อืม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 จริง
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ เอาไปลองใช้กันดูนะครับใครยังไม่เคยเริ่มต้นเนี่ยลองใส่ดูก่อน แล้วดูว่ามันมันวัดผลได้ด้วยนะว่าไอสิ่งที่เราทำมันมีประสิทธิภาพแค่ไหน
ครับ
อย่างผมเองเนี่ยเวลามีคนมาทักคนชอบทักว่าโอ้โหดูพี่หลามตลอด แล้วก็ไม่ว่าจะรีวิวอะไรเนี่ยผมโดนตลอด
ผมก็โดนพี่หลามมาหลายตัวเหมือนกันครับ
เนี่ยไอ้คำว่าโดนเนี่ยเราก็เลยต้องวัดดูไงด้วย Affiliate ว่าเฮ้ยแต่ละอันที่เราส่งออกไปเนี่ยเราป้ายยาเขาเนี่ย เราป้ายแล้วมันได้ผลแค่ไหน
ครับ
นะแล้วมัน return กลับมาเป็นรายได้ให้ด้วยมันเหมือนเป็นรางวัลโบนัส
จริง
นะทำดีได้โบนัสอ่าอะไรทำนองนี้
จริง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 
นะฮะนอกเหนือจากรายได้ที่คุณสร้างตามปกติใช้ได้ผลอย่างแน่นอนนะครับ